สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาเบิงบรรยากาศบนภูเขาเนาะจ้ะ หมอกตกมาเป็นสีขาวแล้วจ้า เตือนภัยความหนาวเข้ามาแล้วจ้า หิมะก็ใกล้จะตกแล้วเนาะจ้าเนาะ หมอกลงเป็นสีขาวแล้วจ้า มันจะแข็งตัวเนาะจ้า เป็น จะเป็นน้ำแข็งแข็งตัวจ้า ความหนาวเริ่มเข้ามาหาแล้วจ้า ดูแลสุขภาพกันเด้อจ้า พี่น้องเอ้ย หิมะก็จะตกแล้ว อีกบ่จักกี่เดือนแล้ว หิมะจะตก หมอกตกลงมาเป็นสีขาวแล้วจ้า บ่ได้ใส่ถุงมือพี่น้องเพิ่งเข้ามาในป่า อันนี้อีกป่าหนึ่งเนาะจ้ะ เข้ามาเบิ่งว่ามันมีบ่นะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ใส่ถุงมือ พอดีมาเห็น กลุ่มเดียวกลุ่มบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง ยาเวนอีก กลุ่มเดียว เห็ดบ่เป็นหมู่ เห็ดออกกระจายพี่น้อง แต่ก็ มีแต่ขาใหญ่ๆ นี่หอดเห็ดนั่นขาไก่ได้พี่น้องเห็ดนางไก่ นี่มันเฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วบ่เนี่ย เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วบ่เอา เอาแต่ดอกงามๆ เห็ดบ่เป็นหมู่แต่งามพี่น้อง มีแต่ขาใหญ่ๆ หาเลือกเอาแต่ดอกอวบๆงามๆ วันนี้อากาศหนาว เป็นน้ำแข็ง ว่าได้เป็นน้ำแข็งหรอกพี่น้องมันอัน หมอก มันสีขาวลง มึงพี่น้องปานดอกไม้ สองดอก เห็ดนางไก่ ถุงมือก็บ่ได้ใส่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเก็บเห็ดอัน ขาเหลืองก่อนค่อยจังค่อยสิมาเก็บ เห็ดหนังไก่เนาะจ้ะ เห็ดขาเหลืองมันก็จะอยู่ห่างๆป่านี่ มาอีกป่าหนึ่งพี่น้องลองมาเบิ่งซื่อๆดอก มันก็บ่ค่อยมีดอกแต่มัน ออกห่างๆ ป่าอยู่ใกล้กันนี่แหละจ้ะแต่มันก็ เป็นป่า เห็ดบ่ค่อยออกหลายปานใด เนาะเดี๋ยวค่อยใส่ถุงมือกันพี่น้อง อยู่เฟื่อเฮีย
Mhm. Okay.
Mhm.
มันตัวนี้
Mhm. Große.